สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำระบบนะครับ เป็นระบบจัดการลูกหนี้นะครับ ก็ที่สามารถจะทำเป็นเงินกู้ สำหรับลูกหนี้นะครับ แล้วก็ให้ลูกหนี้มาผ่อนชำระนะครับ โดยที่แอดมินสามารถจัดการงวด การผ่อนชำระของลูกหนี้ได้นะครับ แล้วก็ให้ลูกหนี้เนี่ย มาอัปโหลดสลิป การ จ่ายค่าชำระค่างวดผ่านระบบได้นะครับ สำหรับคนที่ต้องการระบบอยากเรียนเขียนเว็บเขียนโปรแกรมหรืออยากสั่งซื้อระบบ หรือว่าอยากจ้างทำระบบอะไรก็แอด Line@ ด้านล่างคลิปมาได้เลยนะครับ ระบบนี้นะครับก็จะเป็นระบบจัดการลูกหนี้ครับที่จะให้ แอดมินสามารถทำวงเงินกู้นะครับของลูกหนี้ แล้วก็ทำงวดชำระลูกหนี้ได้นะครับ แล้วก็ แอด แอดมินก็สามารถเพิ่มงวดลงไปได้อีกนะครับ ถ้าลูกหนี้ชำระช้าหรือว่าโดนค่าปรับนะครับ ก็สามารถ แอดเข้าไปได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ให้ลูกหนี้นะมาผ่อนชำระ ผ่านระบบได้นะครับ เดี๋ยวเราดูวิธีการใช้งานเลยดีกว่า อย่างแรกเลยแอดมินก็เข้าสู่ระบบนะครับ ก็กรอก username password ของแอดมิน พอเข้าสู่ระบบแล้วเนี่ยก็จะเป็นหน้าแดชบอร์ดนะครับ อันนี้ยังไม่มี อะไรนะครับ ต่อมาก็เป็นประเภทลูกหนี้ครับ เราสามารถ ตั้งประเภทลูกหนี้ได้ครับ เช่น ชั้นเยี่ยม กู้ทั่วไป เสียเครดิตอะไรเงี้ยครับ กู้ทั่วไป รายละเอียดอาจจะไม่มีนะครับ ดอกเบี้ย ตั้งไว้เท่าไหร่นะครับ สมมติว่าเราไม่ตั้งเลยละกันครับ เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราไป คิดดอกเบี้ยหรือว่าไปคิดค่างวดเอาเองนะครับ ต่อมามาจัดการลูกหนี้ครับ ก็มาเพิ่มลูกหนี้ จากตรงนี้ได้ครับ ก็ใส่ข้อมูลลูกหนี้ลงไป ต่อมาครับการกู้ยืมครับ เราก็ เพิ่มเลยครับ ข้อมูลการกู้ยืมนะครับ เช่น ตรงนี้ครับ ใส่เข้าไป สมมติว่ากู้ทั้งหมด หนึ่งพัน ครับ กู้ทั้งหมด หนึ่งพัน บาท เป็นเงินเงินต้นกี่บาทครับ สมมติว่าเป็นเงินต้น ห้าพัน นะครับ ถ้าเงินต้นอ่ะ ห้าพัน นะครับ แสดงว่าเป็นดอก ห้าพัน ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะแบ่งทั้งหมด หก งวด ตรงนี้ครับก็จะมีงวด คำนวณให้ดูนะครับว่า เงินต้น ห้าพัน ใช่ไหมครับ อืม แล้วก็เงินต้นเนี่ยมันก็จะเป็นหนึ่งงวดนะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยห้าพันใช่ไหมครับ งวดละ หนึ่งพัน ก็จะเป็นดอกเบี้ย ห้าพัน ก็จะมีห้างวดนะครับ รวมแล้วเนี่ยเราใส่หกงวดนะครับ ก็จะมีเงินต้นหนึ่งแล้วก็ดอกเบี้ย อีกห้างวดนะครับ งวดละพัน ต่อมาเนี่ยเราก็กดเพิ่มสินเชื่อนะ นี่ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ว่าต้องชำระหกงวด พอกดไปที่ลูกตาตรงนี้นะครับ พอตรงนี้เข้ามาดูแล้วนะก็จะเห็นรายละเอียดนะครับว่า เขาต้องผ่อนชำระกี่งวดนะครับ แล้วก็ชำระมาหรือยัง หรือว่าถ้าชำระ โดยผ่านเราโดยตรงให้เงินสดโดยตรงเนี่ย เราก็มากด ชำระเงิน ตรงนี้ได้ครับ เป็นหลักฐานการชำระเงินได้ ตอนนี้เราก็สร้างระบบให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยเราไปที่ user ของลูกค้านะครับ หรือว่าลูกหนี้ของเรานั่นเอง ก็เราจะสร้าง username password ให้เขาถูกไหมครับ เขาก็มี username password เขาก็เข้ามา อันนี้กรอกเรียบร้อยครับเขาเข้ามา เขาจะเห็นยอดหนี้ของเขาเองครับ อ่า เห็นยอดหนี้ของเขาอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเห็นครับว่ากู้ทั้งหมดหนึ่งหมื่นนะครับ มี งวดชำระเนี่ย กู้ทั้งหมดห้าพันนะครับ กู้ทั้งหมดห้าพัน แต่ดอกเบี้ยอีกห้าพันรวมแล้วเป็นหนึ่งหมื่นนะครับชำระทั้งหมดหกงวด ตรงนี้จะมีคำว่าจัดการอยู่ตรงนี้นะครับ กดปุ่มตรงนี้ขึ้นมา ก็จะมีงวดที่ชำระครับ เงินต้นเนี่ย จะมาอยู่สุดท้าย งวดสุดท้ายเสมอ นะครับ เงินต้นจะไปอยู่ในงวดสุดท้ายเสมอนะครับ สมมติว่ากดชำระเงินนะครับ ตรงนี้ก็เลือกไปครับ เงินสด นะครับ โอนธนาคารหรือว่าอะไร ก็ว่ากันไปนะครับ สมมติว่าโอนธนาคารเสร็จแล้วเลขอ้างอิงหรือเลขธุรกรรม หรือว่ารายละเอียดอื่นๆนะครับ อาอาจจะกรอกไปครับ เช่นงวดที่หนึ่ง เสร็จแล้วก็อัปโหลดสลิป หมายเหตุมีไหม ถ้าไม่มีก็เว้นไว้นะครับ เรากดยืนยันการชำระเงิน ครับชำระหนึ่งพันบาท เห็นไหมก็ ชำระมาแล้วนะครับเก้าพันแบบนี้ นี่ก็จะเห็นนะครับว่าชำระไปแล้วเก้าพัน ชำระไปแล้วนะครับ เหลือเก้าพันนะครับ ตรงงวดตรงนี้ก็จะหายไปเห็นไหมครับ ข้างล่างเนี่ยก็จะเขียนครับว่ามีงวดล่าสุดเมื่อไหร่ที่ชำระไปนะครับ คราวนี้ไปดูที่เจ้าหนี้ครับ พอเจ้าหนี้เข้าระบบนะ ตรงหน้านี้ก็จะเปลี่ยนไปครับว่ามีคนชำระเงินเข้ามานะครับ คราวนี้ไปที่ตัว หน้าชำระเงินครับ นี่ก็จะเห็นว่ามีคนมาชำระเงิน เข้ามานะครับ ก็กดดูสลิปได้นะครับ แล้วก็กด ดูละเอียดได้ พอกดละเอียดนะก็จะเห็นแล้วครับว่าเขามา จ่ายงวดที่หนึ่งนะครับ คราวนี้ไปดูที่ การกู้ยืมเงินทั้งหมดของลูกหนี้ครับ ก็จะเห็นว่าจะเหลือแค่ห้างวด หนี้คงค้างก็เหลือเก้าพัน ตรงนี้ครับ ต่อมาเนี่ย ถ้าเราจะเพิ่มงวดลูกหนี้เข้าไปนะครับ เช่นตอนนี้มันมีทั้งหมด เก้าพัน ใช่ไหมครับ แล้วลูกหนี้อาจจะจ่ายช้านะครับ จ่ายช้า โดนทบ หรือว่าต้องโดนเพิ่มอีก หนึ่งพัน นะครับ ก็กดเครื่องหมายบวกตรงนี้ สมมติว่าถ้าเราต้องการเพิ่ม อ่า ไป หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งงวด มันก็จะเป็น หนึ่งพัน แล้วก็มี หนึ่งงวดโผล่ขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเราเลือกเป็นสองงวด สองงวดนะครับ ก็จะเป็น สองพัน สองงวด อ่า ประมาณนั้น สมมติว่าเราเลือก สองพัน เลยนะครับ ก็แบ่งเป็น หนึ่งพัน สองงวดนะครับ เห็นนะครับว่าจำนวนงวดเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก สองงวดนะครับ อ่า พอไปดูเนี่ยยอดเงินคงค้างเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ จากเดิมที่เป็น เก้าพัน นะครับ กดไปที่ลูกตาดูนะครับ ก็จะเห็นว่ามีจำนวนงวดแบบเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็เงินต้นเนี่ยจะไปอยู่ท้ายสุดเสมอ เห็นไหมครับ เงินต้นจะไปอยู่ท้ายสุดเสมอนะครับ ไม่เอามาแทรกระหว่างกลางนะครับ คราวนี้ไปดูที่ลูกหนี้ เข้า user ของลูกหนี้ เห็นไหมครับ ลูกหนี้ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาครับ เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตรงกันนะครับ เปิดมาดูเนี่ยก็จะมีงวดเพิ่มขึ้นมานะครับ ลองนับดูก็ได้ครับ อันนี้ ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ก็จะตรงกันพอดีเป๊ะเลย อันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวระบบนะครับ จัดการลูกหนี้ครับ สามารถทำเงินต้นเงินดอกนะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มดอกเบี้ยไปได้เรื่อยๆนะครับ ต้องการระบบนะครับ อยากซื้อระบบไปใช้งานนะครับ อยากเรียนเขียนเว็บเขียนโปรแกรม หรือว่าอยากจ้างเขียนโปรแกรมอื่นๆนะครับ หรือว่าเป็นโปรแกรมนี้แหละแต่เขียนแบบอื่นนะครับ ก็สามารถแอด Line แอดใต้ล่างคลิปมาได้เลยนะครับ